อันนี้ตอนที่สองนะคะ
หมื่นหนึ่งโดนแน่
ตอนสอง มาลุ้นกัน
ตันเฟื่อยเลย
พี่แก้ผ้าดิรออะไรพี่แม็ก
สันตรงไหน
เอาเอางมพี่ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเอาปลาขึ้น
ลงไปก็ลอยตัวอยู่ตรงเนี้ย
เออไม่เอาเลย
ยอมแล้วแต่น้ำหนักตัวมัน น้ำหนักตัวมัน
โอ้
น้ำหนักตัวมัน
แม็กแม็กมันออกมันเข้าไปแล้ว
ตะวัน
กระทุ้งให้มันตื่นๆออกมาหน่อย หัวห้อยลงไปเลยอะ แม็กกระทุ้งให้มันตื่นหน่อย
กระโดดนี่เยียบเยียบกระโดด
เออเยียบไปตึ้ง
นิดเดียวนะ
เดี๋ยวก็หยอง
เม็ดแล้ว
ไหนไม่เห็นอะไร เขาไม่ได้เลยอ่ะ
เอาไม่ได้เลยล่ะ
มาแล้วค่ะ
ไหนอ่ะ
อยู่นี่ละ
ถ่ายไว้ขั้นที่สวยอุ้ย
แห้งไหมพี่
มันจะขึ้นแล้ว
คัปเปอร์กูเข้ามาดีแล้ว
ล้างไปเถอะเดี๋ยวค่อยไปล้างเอาแต่ผมว่าปลายจุ่มน้ำหน่อยดีดูใน ปลายแห้ง
มาแล้วครับเครื่องดับไปแล้ว
สั้นเหมือน
เฮ้ยสั้นด้วยเฮ้ยสั้นสั้น
เข้าไหมน่ะ
รับหนึ่งหมื่นบาทหรือเปล่า
มุดมุดมุดเร็ว เร็ว มุดแล้วมุดแล้ว แล้วน้องปลายจุ่มน้ำน้องปลายจุ่มน้ำ
นะน้องเดี๋ยวฮัก
ปลายจุ่มน้ำปลายจุ่มน้ำ
เบานะน้องเดี๋ยว
น้องปลายจุ่มน้ำไป
กดโดนเอ็นอย่าอย่ากระแทกแรงออกแล้ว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 อย่ากระแทกแรงเดี๋ยวโดนเอ็น
ไม่โดนนู้นไปไปนู้น โอ้ ไม่รอเลย
ไม่ไหวเลย
ไม่ย่อไปย่อไปนี่กันกันมานี่
เหมือนจะสั้นน่ะ มองเหมือนจะสั้นแหละ
เดี๋ยวชี้ยิ้ม
ยังไงวะ
โอ้ยอยากให้สั้นแยกหอมเมียแต่งเมียคนหนึ่งเลยได้ปลาสั้นขึ้นมา
โอ้ อะไรอะไรนะ
ตกน้ำตูมแล้ว
ขายยังไม่ดี
ดูกำลังใจเยอะ คนให้กำลังใจเยอะ
ตัวใหญ่
ใหญ่
แล้วปลากัน
มานี่แล้วอ่ะ
ตัวเล็ก
มันรอรอ
มันดับแล้ว
ยี่ห้อนี้ยังไปซื้อมาใช้เนี่ยรู้ว่า
เอามาเอ็ม ติดต่อบึงเลย ส่งเลย
อุ้ยเกี่ยวท้องด้วยท้องจริงด้วย
มิดห้าเลยเขาต้มเลย
ปลาลบ
ไม่กล้าล้างเลย
เสียวเลยเสียวเลยเกี่ยวท้อง
นุ่นหลบ
ดักหัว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 
หัว
เอาเอาแล้ว
เอาแล้วนะคะ ดูนะ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ขึ้นสักที
มัดเครื่องอาหารหัวสุนัข
เออ ได้แล้วได้แล้ว โอ้ย
ใหญ่สุดใหญ่สุด
ใหญ่มาก ดูนะคะ
แล้วมันเกี่ยวกันเนี้ยมันดูดิ
แม่งเกี่ยวเดียวเนี่ย
ไม่กับคนตายไอ้เหี้ยดู
เบอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้เอ็มมึงก็ตกกูเหี้ย เข้า เดี๋ยวนี่นี่แฝนพระอะไรมาดูก่อน
เดี๋ยวหาหาที่โลเลย ขอที่โลกหน่อยลูกขอที่โลกฟังหน่อยลูก